คำเตือน อัปเดตผลงานของวันที่ 10 ตุลาคม 2024 ทีเด็ด 6 ตัวประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2024 AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลคู่ที่ 1 ในวันที่ 11 ตุลาคม 2024 นี้ทีมชาติไทย จะเปิดสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในศึกฟุตบอลรายการคิงคัพซึ่งเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจ เพราะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างทีม ที่มีประสบการณ์และสถิติที่ค่อนข้างแตกต่างกันในช่วงที่ผ่านมาการแข่งขัน จะเริ่มเวลา 20 นาฬิกาและเป็นการแข่งขันที่สำคัญสำหรับทั้งสองทีมในการสร้างความมั่นใจ และทิศทางของทีมชาติในอนาคต สถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีม เริ่มที่สถิติและฟอร์มของทีมไทย ใน 20 นัดที่ผ่านมาทีมชาติไทยทำผลงานได้ค่อนข้างผสม โดยชนะ 6 เสมอ 7 และแพ้ 7 นัดทำได้ 23 ประตูแต่เสียถึง 36 ประตูค่าเฉลี่ยการทำประตูของทีมไทยอยู่ที่ 1.15 ประตูต่อเกม และการเสียประตูเฉลี่ยสูงถึง 1.8 ต่อเกมฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทีมไทย ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 นัดทำได้ 7 ประตูและเสีย 7 ประตูสถิติ เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการเล่นที่ยังไม่สม่ำเสมอในแง่ของการรักษาเกมรับ นอกจากนี้ไทยยังมีสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำประตูสูง ต่ำ โดย 60% ของเกมที่ผ่านมามีสกอร์จบสูงกว่า 2.5 ประตูและ 40% จบต่ำกว่า 2.5 ประตู ซึ่งหมายถึงความเป็นไปได้สูงที่เกมนี้จะมีประตูเกิดขึ้นหลายลูก มาต่อที่สถิติและฟอร์มของทีมฟิลิปปินส์สำหรับฟิลิปปินส์ผลงานใน 20 นัดหลังค่อนข้างแย่ โดยชนะเพียง 4 นัดเสมอ 3 และแพ้ถึง 13 นัดทำประตูได้เพียง 18 ประตูและเสียไป 34 ประตูมีค่าเฉลี่ยการทำประตูเพียง 0.9 ประตูต่อเกม และเสียประตูเฉลี่ยอยู่ที่ 1.7 ต่อเกมฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดของฟิลิปปินส์ก็ไม่ดีนักชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 4 นัดทำได้เพียง 3 ประตูและเสียไปถึง 12 ประตู สถิติการทำประตูสูงต่ำของฟิลิปปินส์แสดงให้เห็นว่า 50%ของเกมจบด้วยสกอร์สูงกว่า 2.5 และอีก 50%จบต่ำกว่า 2.5 ซึ่งบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนในเกมรุกและรับของทีม สถิติการเจอกันระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันไทยเป็นฝ่ายที่มีสถิติที่ดีกว่าอย่างชัดเจน โดยชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง และฟิลิปปินส์ไม่เคยเอาชนะไทยได้เลย ซึ่งสถิตินี้ชี้ให้เห็นว่าไทยเป็นทีมที่มีความเหนือกว่าทางฟิลิปปินส์อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับการแข่งขันในอดีต การวิเคราะห์ทางแทคติก จากสถิติและผลงานที่ผ่านมาทีมชาติไทย ดูเหมือนจะมีเกมรุกที่ดีกว่าเล็กน้อย เมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์แต่ปัญหาหลักของไทยยังคงเป็นเรื่องการป้องกันที่เสียประตูมาก ซึ่งเป็นจุดที่ฟิลิปปินส์อาจพยายามใช้ประโยชน์ได้แม้ฟอร์มของฟิลิปปินส์จะไม่ดีนักก็ตามแต่การเจอกันในเกมที่มีความสำคัญเช่นนี้ฟิลิปปินส์อาจจะมาเน้นเกมรับและเล่นโต้กลับโดยคาดหวังให้ได้ประตูจากความผิดพลาดของไทย ไทยน่าจะเล่นในสไตล์การครองบอลและเน้นการบุกเต็มที่ โดยเฉพาะการเล่นในบ้านที่มีความได้เปรียบจากแฟนบอลแต่ความสำคัญอยู่ที่การจัดระเบียบกลับ ไม่ให้ฟิลิปปินส์มีโอกาสโต้กลับและทำประตูจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ความน่าจะเป็นและโอกาสชนะ จากข้อมูลและสถิติที่นำเสนอไทยมีโอกาสชนะสูงกว่า เนื่องจากฟอร์มที่ผ่านมาของฟิลิปปินส์ไม่ดีนัก และสถิติการพบกันระหว่างทั้งสองทีมก็ชัดเจนว่าไทยเป็นฝ่ายที่แข็งแกร่งกว่า ความน่าจะเป็นของการชนะในเกมนี้ โอกาสที่ไทยจะชนะ 65% โอกาสที่ฟิลิปปินส์จะชนะ 15%โอกาสเสมอ 20%จากการวิเคราะห์ทั้งหมด เราคาดว่าไทยน่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้แต่ต้องระมัดระวังในการจัดการเกมรับเพื่อไม่ให้ฟิลิปปินส์มีโอกาสโต้กลับ AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลคู่ที่ 2 ในวันที่ 11 ตุลาคม 2024 เวลา 23 นาฬิกา น.ตามเวลาประเทศไทย ทีมชาติอียิปต์จะพบกับมอริเตเนียในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น การแข่งขันนี้เป็นที่จับตามอง เพราะทั้งสองทีมมีความแตกต่างกันในด้านคุณภาพของนักเตะ และผลงานที่ผ่านมาพอสมควร สถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีม ผลงานของอียิปต์ อียิปต์ถือเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของทวีปแอฟริกาด้วยผลงาน 20 นัดล่าสุด ที่น่าประทับใจ ชนะ 12 นัดเสมอ 6 และแพ้เพียง 2 นัด โดยสามารถยิงได้ถึง 43 ประตูและเสียไปเพียง 18 ประตูอียิปต์มีอัตราการจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 อยู่ที่ 60%ซึ่งหมายความว่าทีมมักจะมีเกมรุกที่ดุดันและสร้างโอกาสทำประตูได้มาก ค่าเฉลี่ยการทำประตูของอียิปต์อยู่ที่ 2.15 ประตูต่อเกม ขณะที่ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.9 ซึ่งบ่งบอกถึงความสมดุลของเกมรับและเกมรุกอีก ทั้งใน 5 นัดล่าสุด อียิปต์ชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 ยิงได้ 12 ประตูและเสียไป 6 ประตูแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงในการทำประตูและการรักษาคลีนชีทที่พอสมควร ผลงานของมอริเตเนีย ในทางกลับกันมอริเตเนียมีผลงานที่ไม่สม่ำเสมอเท่ากับอียิปต์ โดยใน 20 นัดล่าสุด พวกเขาชนะเพียง 5 นัดเสมอ 3 และแพ้ถึง 12 นัดทีมทำได้เพียง 13 ประตูและเสียไป 18 ประตู นอกจากนี้อัตราการจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 อยู่ที่ 40% บ่งบอกว่ามอริเตเนียมีการบุกที่ไม่ดุดันมากนัก ค่าเฉลี่ยการทำประตูของมอริเตเนียอยู่ที่เพียง 0.6 ประตูต่อเกม ซึ่งแสดงถึงปัญหาในการสร้างโอกาสทำประตูขณะที่การเสียประตูอยู่ที่ค่าเฉลี่ย 0.9 ซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกับอียิปต์แต่เกมรับของพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะลดความเสี่ยง จากการเสียประตูใน 5 นัดล่าสุด มอริเตเนียชนะเพียง 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 โดยทำได้เพียง 1 ประตูและเสียไป 5 ประตูนี่แสดงถึงปัญหาที่ชัดเจนในด้านการทำประตูและการป้องกัน สถิติการเจอกันของทั้งสองทีม จากสถิติการพบกัน 3 นัดล่าสุด อียิปต์มีความได้เปรียบอย่างชัดเจน โดยชนะ 2 ครั้ง และเสมอ 1 ครั้ง มอริเตเนียยังไม่สามารถชนะอียิปต์ได้แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งยิ่งทำให้มองเห็นถึงช่องว่างด้านคุณภาพระหว่างสองทีมนี้ ผลงานในบ้านและนอกบ้าน อียิปต์มีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่ง ชนะ 4 จาก 5 นัดล่าสุดเสมอ 0 และแพ้ 1 ยิง ได้ 10 ประตูและเสียไปเพียง 3 ประตูในทางกลับกันมอริเตเนียมีสถิติเยือนที่ไม่ดีชนะ 0 เสียมา 2 และแพ้ 3 จาก 5 นัดยิงได้เพียง 1 ประตูและเสียไปถึง 8 ประตูการที่มอริเตเนียไม่สามารถสร้างผลงานได้ดีในเกมเยือนเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เพิ่มโอกาส ให้อียิปต์คว้าชัยชนะ การวิเคราะห์ทางแทคติก จากข้อมูลข้างต้นอียิปต์มีเกมรุกที่ดุดัน และมีประสิทธิภาพ พวกเขาสามารถทำประตูได้เฉลี่ยถึง 2.15 ประตูต่อเกม และมักจะเล่นด้วยความเร็วสูงในการโจมตีขณะที่มอริเตเนียยังคงมีปัญหาในการสร้างโอกาสและทำประตูซึ่งอาจถูกบีบให้อยู่ในสถานการณ์ตั้งรับเกือบตลอดเวลา ในเกมนี้มอริเตเนียอาจใช้แผนการตั้งรับลึก และพยายามหาจังหวะสวนกลับ ซึ่งเป็นแนวทางที่พวกเขาจะต้องเน้นเพื่อป้องกันการเสียประตูเร็วอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่ง และความสามารถของอียิปต์ที่สูงกว่าในทุกด้านน่าจะสามารถเจาะเกมรับของมอริเตเนียได้ โดยเฉพาะเมื่ออียิปต์มีเกมรุกที่มีศักยภาพสูง ความน่าจะเป็นและโอกาสชนะ ความน่าจะเป็นที่อียิปต์จะชนะ 75%ความน่าจะเป็นที่เกมจะเสมอ 15%ความน่าจะเป็นที่มอริเตเนียจะชนะ 10%จากผลงานที่ผ่านมาและความได้เปรียบทั้งในเรื่องของคุณภาพนักเตะ และสถิติต่างๆ อียิปต์มีโอกาสสูงมากที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้ AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลคู่ที่ 3 การแข่งขันฟุตบอล uefa เนชั่นลีกกลุ่ม A ในวันที่ 12 ตุลาคม 2024 เวลา 1:45 น.เป็นเกมที่น่าติดตามระหว่างบอสเนียและเยอรมนีทั้งสองทีม มีสถิติ และฟอร์มการเล่นที่แตกต่างกันชัดเจนในช่วงที่ผ่านมา และผลการแข่งขันในเกมนี้อาจส่งผลต่ออันดับของกลุ่มอย่างมีนัยสำคัญมาดูการวิเคราะห์เบื้องลึกเพื่อประเมินโอกาสในการชนะและความน่าจะเป็นในเกมนี้ สถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีม ฟอร์มของบอสเนีย บอสเนียมีผลงานค่อนข้างน่ากังวลในช่วงหลัง โดยใน 20 นัดหลังสุดชนะเพียง 6 นัดเสมอ 2 นัด และแพ้ถึง 12 นัด รวมยิงประตูได้เพียง 19 ลูก และเสียถึง 38 ประตูนอกจากนี้ใน 5 นัดล่าสุด พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้เพียง 3 ประตูและเสียถึง 11 ประตู ซึ่งบ่งบอกถึงปัญหาในเกมรับที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ และการทำประตูที่ไม่ค่อยมีความเฉียบคม สถิติการทำประตูเฉลี่ยของบอสเนียอยู่ที่ 0.95 ประตูต่อเกม ขณะที่เสียประตูเฉลี่ย 1.90 ประตูต่อเกม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีปัญหาใหญ่ในเกมรับ และแนวรุกมีความไม่สม่ำเสมอนอกจากนี้แม้จะมีโอกาสที่เกมจะจบลงด้วยสกอร์สูงกว่า 2.5 ถึง 55% แต่การเสียประตูอย่างต่อเนื่องอาจทำให้พวกเขาเจองานยากเมื่อเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างเยอรมนี ฟอร์มของเยอรมนี สำหรับเยอรมนีสถิติโดยรวมใน 20 นัดหลังถือว่าดีกว่าบอสเนียอย่างมาก โดยพวกเขาชนะ 9 นัดเสมอ 5 นัด และแพ้เพียง 6 นัด ยิงได้ถึง 37 ประตูและเสีย 27 ประตูแสดงถึงความสมดุลในแนวรุก และแนวรับแม้ว่าใน 5 นัดล่าสุดเยอรมนีจะชนะเพียง 2 นัดเสมอ 2 นัด และแพ้ 1 นัดแต่การยิงได้ 11 ประตูและเสียเพียง 5 ประตูแสดงถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาเมื่อเทียบกับบอสเนีย ค่าเฉลี่ยการทำประตูของเยอรมนีอยู่ที่ 1.85 ประตูต่อเกม และเสียประตูเฉลี่ย 1.35 ประตูต่อเกม ซึ่งบ่งบอกถึงความสามารถในการสร้างโอกาสและทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง และด้วยสถิติที่เกมจบด้วยสกอร์สูงกว่า 2.5-60% มีแนวโน้มว่าเยอรมนีจะมุ่งมั่นในการทำประตูในเกมนี้ การพบกันของทั้งสองทีม ใน2นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมพบกันเยอรมนีชนะ1ครั้งและเสมอ1ครั้งบอสเนียไม่เคยเอาชนะเยอรมนีได้ ซึ่งบ่งบอกถึงความต่างชั้นในระดับทีมชาติ นอกจากนี้การเล่นในบ้านของบอสเนียยังไม่สามารถสร้างความได้เปรียบได้ขณะที่เยอรมนีสามารถรักษาฟอร์มเกมเยือนได้ดีพอสมควรแม้จะไม่โดดเด่นมากนัก การวิเคราะห์ทางแทคติก บอสเนียมีแนวโน้มที่จะเน้นเกมรับ และพยายามเล่นโต้กลับเนื่องจากพวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูเยอะ และมีเกมรุกที่ไม่ค่อยได้ผลการจัดการแนวรับให้ดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาเพื่อหวังผลเสมอหรือไม่ให้แพ้ในบ้านขณะที่เยอรมนีจะมองหาการครองบอลและสร้างโอกาสในการทำประตูจากการเล่นเกมรุกที่หลากหลาย โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากปีกที่รวดเร็วและการจ่ายบอลทะลุช่อง เยอรมนีคงจะบุกอย่างต่อเนื่อง และกดดันตั้งแต่เริ่มเกม ขณะที่บอสเนียจะต้องพยายามป้องกันและสร้างโอกาส จากการเล่นสวนกลับแต่ด้วยปัญหาในเกมรับของบอสเนียมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะถูกโจมตีบ่อยครั้ง ความน่าจะเป็นและโอกาสชนะ เมื่อพิจารณาจากสถิติและฟอร์มการเล่นเยอรมนีดูมีความได้เปรียบอย่างชัดเจน ไม่เพียงแค่จากสถิติการทำประตูที่เหนือกว่าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการที่บอสเนียมีปัญหาในเกมรับอย่างชัดเจนด้วย ความน่าจะเป็นในการที่เยอรมนีจะชนะในเกมนี้อยู่ที่ประมาณ 65-70% ในขณะที่โอกาสที่บอสเนียจะชนะอยู่ที่ 15-20% และความเป็นไปได้ที่จะเสมอประมาณ 10-15% สรุป การแข่งขันนี้เยอรมนีมีโอกาสเป็นฝ่ายชนะสูงกว่าอย่างชัดเจน โดยมีความเป็นไปได้ที่เกมจะจบลงด้วยสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูเนื่องจากทั้งสองทีมมีแนวโน้มที่จะเสียและทำประตูได้ในอัตราที่สูง AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลคู่ที่ 4 การแข่งขัน ระหว่างฮังการีกับเนเธอร์แลนด์เป็นแมตช์ ที่น่าสนใจในกลุ่ม A ของ uefa เนชั่นลีกโดยทั้งสองทีมมีฟอร์มที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็มีปัจจัยหลายอย่างที่สามารถส่งผลต่อผลการแข่งขันได้อย่างสำคัญ สถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีม ฮังการีใน 20 นัดที่ผ่านมาชนะ 11 นัดเสมอ 5 นัดแพ้ 4 นัด โดยทำได้ 29 ประตูและเสียไป 21 ประตูฟอร์มในบ้านของฮังการีถือว่าดีมาก พวกเขาชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านยิงได้ 9 ประตูและเสียยอเพียง 1 ประตูเท่านั้นอย่างไรก็ตามฟอร์มช่วงหลังของทีมค่อนข้างจะน่ากังวลเมื่อพิจารณาจาก 5 นัดล่าสุดที่ชนะเพียง 1 นัด เสมอ 1 และแพ้ถึง 3 นัดยิงได้แค่ 2 ประตูและเสียถึง 10 ประตู เนเธอร์แลนด์ฟอร์มโดยรวมใน 20 นัดที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแกร่ง โดยชนะ 12 นัดเสมอ 2 นัด และแพ้ 6 นัด พวกเขายิงได้ถึง 48 ประตูและเสีย 23 ประตู โดยเฉพาะเกมรุกที่มีค่าเฉลี่ยการทำประตูถึง 2.40 ต่อเกม และโอกาสจบเกมที่สกอร์สูงกว่า 2.5 อยู่ที่ 15% นอกจากนี้ผลงานใน 5 นัดหลังสุดเนเธอร์แลนด์ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 13 ประตูและเสีย 7 ประตูอย่างไรก็ตามการเล่นนอกบ้าน ยังคงเป็นจุดที่พวกเขาต้องปรับปรุง โดยใน 5 นัดเยือนหลังสุดชนะ 3 และแพ้ 2 นัดยิงได้ 10 ประตูแต่เสียไปถึง 7 ประตู การเจอกันระหว่างทั้งสองทีม สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมใน 5 นัดหลังสุดเห็นได้ชัดเจนว่าเนเธอร์แลนด์เป็นฝ่ายเหนือกว่า โดยสิ้นเชิงพวกเขาชนะทั้งหมด 5 นัด และไม่เคยแพ้หรือเสมอกับฮังการีเลยการเจอกันครั้งนี้ จึงมีความเป็นไปได้สูงที่เนเธอร์แลนด์จะยังคงได้เปรียบอยู่ การวิเคราะห์ทางแทคติก ฮังการีมักเล่นด้วยการตั้งรับลึก และพยายามใช้จังหวะสวนกลับจากกลางสนามเกมรับของพวกเขาถือว่าไม่แย่โดยเสียประตูเฉลี่ยเพียง 1.05 ประตูต่อเกมอย่างไรก็ตามปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนคือการขาดความสามารถในการทำประตูในช่วงหลังค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ 1.45 ประตูต่อเกมแต่ 5 นัดหลังพวกเขายิงได้เพียง 2 ประตูเท่านั้น หากต้องการสู้กับเนเธอร์แลนด์ฮังการีจะต้องหาวิธีเพิ่มความแม่นยำและความต่อเนื่องในเกมรุก เนเธอร์แลนด์จะเน้นเกมบุกเป็นหลักด้วยค่าเฉลี่ยการทำประตูถึง 2.40 ต่อเกมเกมรุกของทีมดัตช์มีประสิทธิภาพสูง และมีความหลากหลายในวิธีการเล่นการโจมตีจากปีก และการสร้างโอกาสจากแดนกลางเป็นจุดเด่น พวกเขาอาจใช้การเพรสสูง เพื่อบีบให้ฮังการีทำผิดพลาดในแดนหลัง และใช้จังหวะโต้กลับเร็วในการสร้างโอกาสทำประตู ความน่าจะเป็นและโอกาสชนะ จากสถิติการเจอกันและฟอร์มโดยรวมเนเธอร์แลนด์น่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมากกว่าด้วยเกมรุกที่ทรงพลังและประสบการณ์ที่เหนือกว่า ความน่าจะเป็นของผลการแข่งขัน โอกาสที่เนเธอร์แลนด์ชนะ 60% โอกาสที่ฮังการีชนะ 25% โอกาสเสมอ 15%คาดการสกอร์ในเกมนี้ จากข้อมูลสถิติทั้งสองทีม และแนวโน้มในการทำประตูและเสียประตู คาดว่าแมตช์นี้น่าจะจบลงด้วยสกอร์ที่สูงกว่า 2.5 โดยมีโอกาสที่เนเธอร์แลนด์จะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 หรือ 3 ประตูต่อ 1 สรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2024 ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หากพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ขอบคุณครับ